สวัสดีค่ะ Guten Morgen มื้อนี้ก็มาย่างเลาะสวนค่ะ ตอนเช้าๆค่ะ ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ Vormittag นี่ล่ะค่ะ ก็มาเดินเลาะสวนคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็มาหาเปิดเครือแตงเบิ่งผลแตงค่ะ มื้อนี้ก็สิมีเมนูป่นปลาทูค่ะ ก่อนที่ว่าจะป่นปลาทูข้อยก็สิมาย่างเลาะสวนค่ะ มาหาเบิ่งว่ามีผักอิหยังพอสิไปแกล้มกับป่นปลาทูค่ะ หลังจากที่เลาะเบิ่งก็มีบักแตง บักเขือเทศก็เริ่มสุกอีกแล้วค่ะ กินแทบจะบ่ทันค่ะ ปลูกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง บักเขือเทศหน้าร้อนปีนี้ก็บ่ต้องซื้อเลยค่ะ ส่ำนี้ก็กินบ่ทันค่ะ ต้มยำ ตำส้มตำบักแตง ตำถั่วค่ะ อยากตำเมื่อใด อยากตำ อยากได้บักเขือเทศเมื่อใดก็ย่างมาเด็ดเอา เก็บเอาสวนหลังบ้านค่ะ ปีนี้ก็เริ่มต้นปลูกมะระปีแรก แล้วก็มีผลให้เห็นปีแรกค่ะ ลูกนางก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด ลูกน้อยๆ นี่ค่ะ เว้าไปก็เด็ดบักเขือเทศซิมไปค่ะ นี่ค่ะ มะระจีน หลังจากที่ปลูกก็เพิ่งมีผลให้เห็นค่ะ น่าจะมีสองลูกค่ะที่เพิ่งออก ว่าสิเก็บพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้าค่ะ แล้วก็สิมีพริกหวานหรือปาปริก้าค่ะ นี่กำลังมีผลออกมา ปีนี้ผักมันสิกระแด้งกระแด้งแดดแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าต้นบ่ค่อยใหญ่ บักเขือเทศก็เต็มค่ะ กว่าจะเข้าหน้าหนาวก็ออกลูกไล่มากันเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่ากิ่งนางก็แตกไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้ผักอิหยังก็จำชื่อบ่ได้เด้อค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็สิเอาไปลวกใส่น้ำแล้วก็ไปเฮ็ดผัดใส่ผักสลัด ใส่สปาเกตตี เว้าผิดค่ะ เมนูที่เขาเจ้าเฮ็ด เขาก็สิเด็ดใบนางไปลวกน้ำค่ะ กินเลือกใบอ่อนๆ ผักอันนี้คุณสามีเพิ่นก็บ่ฮู้ชื่อค่ะ นางก็ว่ามันแก่แล้ว เพิ่นก็ว่าให้ถอนทิ้ง ก็บอกเพิ่นว่าผักอันนี้มันต้นใหญ่อยู่แล้ว คุณสามีก็เพิ่นก็บ่ค่อยว่าจะฮู้ผักอิหยังเยอะแยะเด้อค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ได้พาเฮ็ดเกษตรเนาะ เพิ่นก็บ่รู้ว่าผักอิหยังแหน่ เพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับการก่อสร้างปูกระเบื้อง เพิ่นก็บ่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้ ข้อยก็บ่รู้ว่าเอาซองชื่อผักอันนี้ไปทิ้งไว้ใด เดี๋ยวข้อยสิไปหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตค่ะ ว่าชื่อว่าหยัง นี่ค่ะ ก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็มาลวกค่ะ ลวกหรือต้ม อันนี้ก็เราก็เตรียมเครื่องแกงเรียบร้อยแล้ว ก็มาใบ้เนื้อปลาทูหรือแกะเอาก้างออกค่ะ เพื่อจะเลือกเอาแต่เนื้อแล้วเราก็แกะเอาก้างเอาหยังออก เฮ็ดให้ดี เพราะว่าเฮ็ดบ่ดีก้างปลาก็จะหลายแหน่ ปลาทูนี่ก็ซื้อมาจากร้านไทยเด้อค่ะ ปลาทูโตใหญ่เติบอยู่ จำบ่ได้ว่าจักยูโรค่ะ เพราะว่าบ่ได้เบิ่งราคาก็ลืมคือกัน เราก็สิมาตำเลยค่ะ ตำปลาทู น้ำปลารงปลาร้าเราก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ปลาทูลงไป ปลาทูอันนี้ก็เป็นปลาทูแช่แข็งนะคะ แล้วก็เอาไปต้ม บ่แม่น ลืมว่าต้ม บ่แม่นต้ม ก็เอาไปนึ่งก่อนค่ะ นึ่งเรียบร้อยแล้วก็สิมาแกะเนื้อปลาออก ค่อยแกะไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นบ้านเรา เราก็สิไปปิ้งไฟหรือย่างไฟมันหอมล่ะค่ะ แต่อยู่นี่ โอ้ ก็สิมาดังไฟค่ะ ใช้เวลาก็นึ่งเอาก็เลยค่ะ นึ่งให้น้ำแข็งที่ว่านางเกาะปลาให้ละลายออก เราค่อยนึ่งไป หลังจากที่ว่าใบ้ไปแล้ว เราก็มายั่วค่ะ หรือตำค่ะ ให้เข้ากับเครื่องแกง ก็สิมีกระเทียม หอม พริกป่นค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่ผงนัว